ช่วงงานเป็นเรื่อง
ผลงานก็
นะ ไม่ได้อัปเดตครับคัดเลือกน้องๆร้อยห้าสิบคนกับ Thai Face Top Model ครับเป็นไงบ้างครับ
วันนี้ก็ ก็ดีใจมากๆเพราะว่า
ครับ
มีน้องๆที่เรา หวังว่าเราจะได้เจอก็คือน้องๆที่ไม่เคยมีผลงานอะไรมาก่อนเลยไม่เคยเดินแบบไม่เคยประกวดแล้วก็เอ่อมาแล้วแบบมาแบบเดินเดินไม่ไม่มั่นใจกลัวแล้วเดินเซบ้างคือแบบใหม่มากเรารู้สึกว่าเห็นความสดใหม่ของพวกเขาอ่ะมีเพชรหลายเม็ดอยู่เหมือนกันเรารู้สึกดีใจมากแล้วที่ surprising นี่คือเจอผู้ชายที่แบบรู้สึกว่าโอ้โหสูงนะคะแล้วก็อย่างที่พี่อาร์ตบอกกะโหลกดูดีมากพอเปิดผมเปิดเห็นหน้าผากดูโปรไฟล์แบบว้าวมากเลยรู้สึกว่า ดีใจอะว่าโอเค เรามาถูกทางนะคะ
ในฐานะที่พี่เกดก็เป็นแบบซูเปอร์โมเดลมองเห็นอะไรไหมครับว่าเด็กที่เราสามารถจะเป็นแบบตัวท็อปของระดับประเทศหรือว่าเป็นแบบส่งออกไปแบบ
ค่ะ ค่ะ
ต่างประเทศได้
ที่เราโฟกัสเนี่ยคือส่งออก
ครับ
นะคะไปไปอเมริกานะคะไปต่างประเทศแต่ว่า ศักยภาพในการที่จะเดินแบบในเมืองไทยไหมก็มีหลายคนอยู่นะคะหรือไม่ก็บางคนความสูงอาจจะไม่ได้มาตรฐาน แต่รู้สึกว่าเอ๊ะทาง advertising ในการขายงานทางโฆษณาหรือภาพนิ่งอะไรเงี้ยก็มีหลายคนหรือบางคนเอ๊ะเรื่องของการแสดงอะไรเงี้ยก็มีก็ก็เห็นแววอยู่เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้สึกว่าการที่น้องมาอยู่ตรงนี้แล้วก็อาจจะใช้ แพลตฟอร์มนี้เนี่ยในการเปิดประตูแล้วก็มีเขาเรียกอะไรมีโอกาสก็ก็เยอะอยู่ค่ะหลายคนอยู่ค่ะ
ครั้งแรกเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วพี่เกดรู้สึกไงบ้างครับมีน้องมาสมัครกันเยอะมาก
ในการที่เข้ามาสมัครเยอะมากหลายๆคนนะคะ ก็ก็ก็รู้สึกดีดีมากเลยอย่างอย่างวันนี้ในการที่วางแผนเนี่ยห้าร้อยคนก็ก็รู้สึกดีมากแล้วพรุ่งนี้ก็อีกห้าร้อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่า เอ่อการ feedback กลับมาค่อนข้างดี มีเห็นเลยว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะก้าวเข้าสู่วงการแต่ไม่มีแพลตฟอร์มหรือว่าไปมาหลายแพลตฟอร์มแล้วแล้วก็มองตรงนี้เอาไว้ก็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 เป็นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
อย่างแบบทรงไหนครับใบหน้าไหนไทยต่างชาติอะไรเนี่ยที่แบบที่เกดโฟกัสแล้วก็แบบอยากได้จริงๆ
มีหลายคนที่ไทยแท้มาแล้วรู้สึกว่าโอ้โห dark skin ผิวแทนผิวคล้ำแล้วก็ เราเรียกกันกะโหลกนะ หน้าศีรษะเนี่ยดูดีมี sharp มี jawline อะไรเงี้ยดีบางคนสัดส่วนก็ดีหมายความว่าใน body ของการลงตัวก็ดีนะคะอาจจะแบบหน้าดีมากแต่ไม่สูงมากหรือสูงมากแต่หน้าก็ยัง อีกนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งโอเคแบบ perfect มากทั้งสัดสัดส่วนความสูงหน้า มีอยู่ประมาณ สองสาม คน แต่ส่วนคนอื่นเนี่ยน่าจะไปพัฒนาได้ค่ะ
อยากที่พี่เกดฝากติดตามนะครับ Thai Face Top Model ครับ
ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ Thai Face Top Model ค่ะ เราจะเอ่อเขาเรียกอะไรคะเราจะปั้นนะคะ น้องๆรุ่นใหม่ที่จะถูก export ออกไปต่างประเทศนะคะ ในเรื่องของการเดินแบบการเป็นนางแบบนายแบบนะคะ
ครับ
อยากจะให้ทุกคนเนี่ยติดตามการพัฒนาของเขา แพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มปั้น เด็ก ล้วนๆ ปั้นแบบจริงจังค่ะ
อ่ะพี่ลูกเกดขออนุญาตถามกับอีกเนาะเวทีอีกเวทีหนึ่งก็คือตอนนี้มันเริ่ม จัดแบบแข่งขันอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วก็อาจจะแบบได้ถามว่ามันเกิดกระแสอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเรามองไงบ้างแบบเปรียบเทียบกันอะไรเงี้ย
นะ ยังไง พูดมาดีๆ ตรงๆ งง อย่าอ้อมจะถามก็ถาม แบบ
The Face เอา The Face ครับอ่า
อ่าทำไม
The Face Thailand ก็จัดประกวดไปแล้วก็จะแบบมีเปรียบเทียบกันในฐานะที่แบบที่ลูกเกดก็เป็นเป็น
คะ ค่ะ
mentor อะไรอย่างนี้ครับเออนะตอนนี้
อืม ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าอ่า
ครับ
The Face Thailand กับ
อืม
Thai Face Top Model เนี่ยเป็นคนละแพลตฟอร์มนะคะสำหรับที่นี่ตรงนี้เนี่ยเราตั้งใจที่จะปั้น นะคะ ปั้นเด็กเพื่อจะส่งไปนะคะไปเป็นโมเดลที่เมืองนอก กับเอเจนซี่ที่ทางเราได้ติดต่อแล้วก็ มีสัญญากันเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแพลตฟอร์มนี้ก็อย่างที่บอกเราปั้น เราสอนให้เดินแบบถ่ายแบบสอนภาษาด้วย เรื่องของการแสดงก็มีในเรื่องของการพูดนะคะเอ่อที่ที่ การ carry body language นี่ก็มีด้วยนะคะในสอนในเรื่องของการ styling ต้องมี styling ด้วยนะคะจะเรียนรู้ทั้งหมดเลยที่นี่ก่อนที่เราส่งเขาไปเมืองนอก เราจะไม่ได้ส่งแบบปุ๊บได้ปั๊บแล้วก็ไปเลยไม่ค่ะเขาต้องถูก training เพราะว่าเขาจะเป็นตัวแทนของนางแบบไทยนายแบบไทยค่ะ เพราะฉะนั้นไปแล้วเนี่ยจะไปแล้วแบบสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้เลยก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง train ให้เขาให้มากที่สุดก่อนที่เราส่งเขาไปค่ะ เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มเนี่ยคนละแพลตฟอร์มนะคะ เราจะไม่เห็น เสน่ห์ของ The Face Thailand ก็เป็นอีกแบบหนึ่งของ ไทย Top Model ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ
ครับกับกับกระแสแบบว่าที่ยังมีแบบเทียบกันเวทีนี้เวทีนี้อะไรกันที่รู้สึกที่เกดรู้สึกไงบ้าง
นะคะ มันเทียบกันไม่ได้เพราะมันเป็นคนละแบบ นะคะ คนละคนละสไตล์คนละแบบเลยนะคะจุดประสงค์ของทั้งสองแพลตฟอร์มก็แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนเปรียบเทียบไหมแน่นอนอยู่แล้ว แต่บทบาทของเกด ในที่เคยเห็นในรายการ The Face Thailand เป็นแบบหนึ่ง แล้วของ Thai Face ก็อีกแบบหนึ่งค่ะ ใช่
พี่เกดมองว่าแบบว่าเป็นคู่แข่งกันไหมหรืออะไรไหมคนบอกว่าเออนี่แหละเป็นคู่แข่งกันอะไรนี้ครับ
จะเป็นคู่แข่งเอาอย่างนี้อย่างที่เกดบอกคนจะเปรียบเทียบไหมแน่นอนนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยให้ดูนะคะมองจุดประสงค์ของแต่ละแพลตฟอร์มก็จะเห็นความแตกต่างแล้ว
อืม
นะคะใช่อันนี้เราเราเน้นในการปั้นเด็กจริงๆค่ะ
ครับ อย่างชาวเน็ตก็อาจจะมีแบบคอมเมนต์แบบแซะนู่นนี่นั่นกันแบบ
จะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไป
ครับ
นะจุดประสงค์คืออะไร ต้องดู นะคะแล้วต้องเข้าใจตรงนี้ ไม่ต้องให้เกดต้องมานั่งชี้แจงน่าจะดูออกนะคะแพลตฟอร์มเราเรียกว่าแพลตฟอร์มนี้คุณจะเห็นการพัฒนาของเด็กนะคะรายการ The Face ก็อีกแบบหนึ่งใช่ค่ะ
หนูน้อยหรืออะไรอย่างนี้ไหมที่เป็นแบบว่ามีน้อยมีเบื่อเซ็งไหมว่าคอมเมนต์ที่มันยังแบบ
ค่ะ จะน้อยทำไมอ่ะ
ไปนู่นนี่นั่นกันอยู่
จะน้อยทำไมมันต้องชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องมาให้เก็บมานั่งสอนหรอกน่าจะเข้าใจนะคะนี่คือเราให้โอกาสเด็ก นะคะที่จะมีแพลตฟอร์มในการที่จะเติบโตเอ่อเติบโตแล้วก็เรียนรู้แล้วเราปั้นเพื่อจะส่งไปเมืองนอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ คงไม่เห็นเก็บมานั่งด่าพี่อาร์ตหรือพี่ใหญ่หรอกไม่มันคนละแพลตฟอร์ม เข้าใจตรงนี้แค่นั้นเองค่ะ
อืมอ่ะสุดท้ายพี่เกดฝากบอกเลยครับสำหรับคนที่แบบเออยังแบบมี นู่นนี่นั่นเปรียบเทียบกันอยู่ว่าเอออย่างของเราก็เป็น
เปรียบเทียบก็เปรียบเทียบเถอะ
ชัดเจน
จะทำอะไรทำไป นะคะแต่หน้าที่ของเกดที่นี่คือเป็นครูและสอนแล้วปั้นปั้นให้เด็กเนี่ย ไปโต ไปเกิดที่เมืองนอกเท่านั้นแหละ จะเอาอะไรอีก ไปละดู <laughs> ดูได้
โอเคเฮ้ยขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใจ ให้กำลังใจอ๋อส่งกำลังใจให้ทหารเหรอ
นะ ค่ะ
ได้ได้ให้พี่ลูกเกดส่งกำลังใจให้ทหาร นะเราแบบแบบที่กำลัง
ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทหารทุกท่านนะคะที่ไปปกป้อง พวกเราชาวไทยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นหรอกค่ะนะคะ ขอบคุณที่ ปกป้องประเทศชาติเรานะคะแล้วเกดเชื่อว่า ว่า คนไทยทุกคนส่งกำลังใจ ไปนะคะแล้วสำหรับครอบครัวที่สูญเสีย คนในครอบครัวไปนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ ยังไงก็ตามค่ะ เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่ลูกเกดครับ